Up Wealth Up Level ทางการเงินไปด้วยกันกับสยาม เว็ลธ์ แมเนจเมนท์ ตรวจสุขภาพการเงินแบบใดให้เจ้าของธุรกิจกับผมไอซ์ กสิดิตครับ
ซุ้งเจียดาค่ะ
โอเค วันนี้อยากชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับ การ ตรวจสุขภาพทางการเงินให้เจ้าของกิจการเนาะเพราะว่าจริงๆเจ้าของกิจการก็ต้องบริหารธุรกิจตัวเอง บริหารเงินในกระเป๋าตัวเองด้วย แล้วโอเคเราอาจจะในภาพการเงินส่วนบุคคลเนี่ยเราอาจจะมี financial health check แหละว่าไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเงินส่วนบุคคล3ด้านสภาพคล่องหนี้สินการออมการลงทุน ของคนเนี่ยเรามีการตรวจสอบอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการวางแผนการเงินแล้วบริษัทต้องตรวจสุขภาพยังไงบ้างซุ้งมีคำแนะนำบ้างไหมเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพการเงินให้เจ้าของกิจการ
อยากเล่าแบบนี้ก่อนดีกว่าว่าโดยปกติคนทั่วไปอ่ะ ถ้าเกิดไม่ใช่เจ้าของกิจการก็ต้องตรวจสุขภาพการเงินไหม
อืม
แต่ว่าเราจะตรวจกันบ่อยขนาดไหนสำหรับคนทั่วไปก่อนที่ไม่ใช่เจ้าของกิจการหรือไม่ใช่เจ้าของธุรกิจ
อย่างน้อยปีละครั้ง
ปีละครั้งอ่ะโอเคคราวนี้เนี่ยถ้าเรา
ต้องมีอืม
มองว่าบริษัทหรือธุรกิจของเราอ่ะ
อืม
มันคือหนึ่งสินทรัพย์
อืม
ของการเงินส่วนบุคคล
มันเหมือนถ้ามองบริษัทก็อาจจะเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุน ที่มันสร้างผลตอบแทนเติบโตได้มูลค่าเติบโตได้
แล้วมันก็คือตัวรายได้หนึ่งของเราเช่นกันถูกไหมดังนั้นถ้าเกิดเอาให้ดีสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจตรวจแค่สุขภาพทางการเงินตัวเองส่วนบุคคลมันอาจจะไม่สะท้อนให้เห็นภาพชัด
อืม
ทุกมิติเท่ากับการตรวจทั้งสุขภาพทางการเงินส่วนบุคคลแล้วก็ตรวจสุขภาพการเงินของธุรกิจด้วย
อืม
วันนี้ก็เลยเหมือนกับอยากชวนให้มัน compare ดูกันไปคู่กันเพราะมันจะได้ย่อยง่ายๆเข้าใจง่ายๆ
อืม
เพราะเอาจริง financial ratio หรือว่าอัตราส่วนทางการเงินหรือการวิเคราะห์เงินของธุรกิจบริษัทอ่ะมันเยอะ
อืม โหเรโชมันเต็มไปหมด
ratio กี่ตัวคะคุณกสิเดชคะ
เป็นสิบเป็นสิบใช้คำนี้ดีกว่าแต่ว่าจริงๆเราก็สามารถกรุ๊ปมันมาได้ถูกไหม
แต่เรา เราเอากลุ่ม
ว่าเป็นหมวดหมวดอืม
ก็เลยแบบสมมติเมื่อกี้บุคคลมีอะไรนะเมื่อกี้ที่ไอบอกสภาพคล่อง
สภาพคล่อง
หนี้สินความ
การออมการลงทุน
การออมการลงทุน
อ่า
ถ้าเกิดเราเอาบริษัทหรือว่านิติบุคคล
อืม
มองสามมุมเหมือนกัน
อืม
เอาอธิบายอย่างนี้กันนะ บุคคลธรรมดาคือหนึ่งส่วนแต่เจ้าของธุรกิจคือต้องเช็คไอ้ส่วนบุคคลธรรมดากับบริษัท
เพราะเขามีกระเป๋าตัวเองที่เป็นเงินส่วนตัวนี่แหละไม่ได้เกี่ยวข้องกับกิจการ
ใช่ ด้วยแล้วก็
แต่ก็จะมีเงินที่อยู่ในบริษัทที่เป็นเงินของกิจการเหมือนกันเพราะงั้นต้องเช็คแยกกัน
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเช็คของกิจการแล้วกันนะ
อ่า อ่า
สามกลุ่มเหมือนกันเลย
อืม
สภาพคล่องเหมือนกันเดะ อันที่สองคือหนี้สินก็เหมือนกัน
หนี้สินอ่า
ส่วนที่สามของบริษัทอาจจะใช้คำว่าความสามารถในการทำกำไร
อ่า
แต่ของบุคคลเมื่อกี้เป็นอะไรนะ
การออมและการลงทุน
อ่ะจริงๆมันก็เหมือนกันปะเพราะว่าถ้าเกิดว่าบุคคลเรามีเงินเหลือเรามีการออมไง
อ่า
ก็คือกำไรไงถูกปะ
อ่า
บริษัทก็คือมีกำไรก็คือมีเงินออมไง
อ่า
มีนิ่งเดียวกัน
หรือจะมองว่าจริงๆบุคคลเนี่ยมันก็เหมือนกับเราก็ทำงานหารายได้ใช่ไหมแล้วก็จะมีค่าใช้จ่าย
อืม อืม
แล้วก็มีส่วนที่กำไรนั่นแหละเป็นการเก็บออมการลงทุนเพราะว่าบุคคลธรรมดาก็เหมือนกับประกอบอาชีพเป็นเจ้าของกิจการเหมือนกันแต่ว่าใช้เวลาแลกเงิน
อืม
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นตัวกิจการเนี่ยก็คือทำประกอบธุรกิจนี่แหละแล้วก็เอากำไรเนี่ยมาสะสมเป็นของบริษัทเองถูกไหม
อืม ใช่
อ่า
อ่ะงั้นเรามาเทียบกันถ้ามาเริ่มอันแรกสภาพคล่อง
อืม
สภาพคล่องของบุคคลมีอะไรบ้างนะทวนกันนิดนึง อันที่หนึ่งก็คือความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้น
อืม
ความสามารถในการผ่อนชำระหนี้ แล้วก็เช็คอันสุดท้ายก็คือเป็นบอกว่าฉันเนี่ยมีสภาพคล่องมากพอเทียบกับสินทรัพย์โดยภาพรวมหรือเปล่า
อืม คือเราเป็นเจ้าของสภาพคล่องนั้นมากน้อยแค่ไหน
เออประมาณนั้น
ส่วนที่เราเป็นเจ้าของเองเนี่ยเป็นส่วนที่เป็นสภาพคล่องเท่าไหร่
ซึ่งอันที่สามอะซุงชอบใช้คำว่าพัวมันเล่นแน่มันชัด
อ่า อ่าอ่า
คือฉันมีที่ดินเยอะมากเลย ฉันมีหุ้นเยอะมากเลยแต่หุ้นสตาร์ทอัพทั้งนั้นเลย
อาจจะสินทรัพย์เยอะ อืม
วันนี้ฉันต้องเอาตังค์ที่มันเป็น cash ออกมาจริงๆหรือว่าเป็นแบบเงินสภาพคล่องจริงๆออกมาเนี่ย
อืม
มันเอาออกมาได้ มันเอาออกมาได้แบบเร็วขนาดไหนถูกไหมก็เลยใช้คำว่า
อืม
poor millionaire เพราะว่าบางคนเนี่ยที่ดินเยอะมากสินทรัพย์เยอะมากแต่สภาพคล่องน้อย
อืม
อ่ะเมื่อกี้ของบุคคลแต่ถ้าเกิดเป็นของนิติบุคคลเราพูด ratio เป็นศัพท์ทางการนิดนึงอันแรกคืออะไร
อืม
current ratio
current ratio
สูตรเป็นยังไงอะคุณไอคะสูตรเป็นยังไงคะจำได้ไหมคะ
จริงๆก็เทียบกันง่ายๆว่าเป็นสินทรัพย์สภาพคล่องเทียบกับหนี้สินอาจต้องบอกว่าเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนใช้คำนี้แล้วก็เทียบกับหนี้สินหมุนเวียนเพราะว่าเราจะดูว่าสิ่งที่มันหมุนเวียนได้ง่ายก็คือ
อืม อืม
turn เป็นเงินสดได้ง่ายเนี่ยระหว่างสิ่งที่เรามีคือสินทรัพย์กับภาระที่เรามีก็คือหนี้สิน
อืม
มันเท่ากันหรือเปล่าตัว current เนี่ย
อืม
ว่ามันหมุนเวียนดีแค่ไหน
ขอแบบภาษาแบบสมมติถ้าเรามองบุคคล
อืม
ก็คือ เรามองเป็นเหมือนเทียบกับภาพบุคคลจะได้ง่ายเหมือนตอนนี้เรามีตังค์ในกระเป๋าเท่าไหร่เพื่อไปจ่ายหนี้ไอ้ที่ผ่อนบัตรเครดิต0%
อืมอืม อืม อ่า
หนี้ผ่อนแบบสั้นๆน่ะ
แต่ทีนี้อาจจะไม่ได้มีแค่เงินสด
อ่าเผอิญมีทองได้ไหม
อาจจะเออจริงๆถ้ามันมีสภาพคล่องและขายได้เร็วแปลงเป็นเงินสดได้เร็วอันนี้ก็นับเหมือนกันคือความหมายของสินทรัพย์หมุนเวียนก็คือมันต้องหมุนออกมาเป็นเงินได้คล่องมันถึงเรียกว่าสินทรัพย์ที่ค่อนข้างมีสภาพคล่องประมาณนี้
อืม ถ้างั้นแอบขยายนิดนึงค่ะว่าสินทรัพย์หมุนเวียนของบริษัทหรือของธุรกิจมันอาจจะเป็นสต็อกก็ได้เนาะ
อืมเพราะเอาสินค้าในคลังไปขายมันก็ได้เงินสดมาอ่า
ใช่อันนี้ก็คือตัวแรกเนาะเขาเรียกว่า current ratio
อืม
อันที่สองใช้เป็นคำว่า quick ratio ละกัน
อืม
อัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็ว
อืม
อันนี้สูตรคือประมาณไหนก่อน
ก็เหมือนกับเอา เอาส่วนที่มันไม่คล่องมากๆออกไปลบส่วนที่มันไม่คล่องมากๆออกไป
อ่า
อ่า
คือง่ายๆอันเนี้ยจะเหลือแค่เงินสดเพียวๆแล้วสมมติว่า e stock พวกเนี้ยฉันไม่ได้คิดว่ามันเอามาขายได้ฉันคิดแค่อีเงินสดในบัญชี
ใช่ ใช่ มันไม่ควิกไง
มันไม่ควิก
มันไม่เร็ว กว่าจะเอาสินค้าไปขายเนี่ยโอ้โหต้องรอเออต้อง
เออ ขายได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ อืม
ราคาไหนก็ไม่รู้ด้วย เพราะงั้นมันไม่เร็วเพราะงั้นถ้าเกิดโดนเรียกชำระหนี้เร็วๆมันต้องเอาอะไรก็ตามที่มันเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วๆมาใช้
อ่าโอเค
เขาเลยเรียกว่า
อืม
quick ratio
อ่าโอเคอันต่อมาจะเป็นเขาเรียกว่า
อ่า
cash ratio
อืม
เอ๊ะแล้วมันต่างยังไงกับ quick ratio นะ
ก็อันนี้ก็จะเน้นเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเงินสดละ
อืม
หรือใกล้เคียงเงินสดมากๆอย่างเช่นพวกเงินฝากฝากประจำ
อืม
บางทีมีสหกรณ์ออมทรัพย์ก็นับได้อะไรแบบนี้
อืม อืมโอเค
ประมาณนั้นเอาที่มันใกล้เคียงกับเงินสดแล้วอะเปลี่ยนได้ไวมากๆที่ไม่ต้องรอขายอะไรแบบต้องใช้ระยะเวลาในการขายอะไรเงี้ยอืม
ถ้าเป็นซุงนะจะรู้สึกว่าซุงให้ความสำคัญกับ cash ratio สุด
อืม
เพราะว่ามันชัดๆมันตรงไปตรงมาว่าถ้าเกิดวันนี้
เงินสดก็คือเงินสด
เงินสดก็คือเงินสดอย่าเพิ่งไปคิดว่าอย่างอื่นจะขายได้ก็อาจจะให้ความสำคัญกับอันนี้มากสุด
อ่า อ่า มันอาจจะคล่องแต่ถึงเวลามันอาจจะไม่คล่องก็ได้ถูกไหม
ใช่อะ
เพราะงั้น make sure ก่อนว่ามันมีส่วนที่คล่องแล้วมากๆจริงๆเท่าไหร่
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีสภาพบริษัทมีสภาพคล่องที่โอเคอ่ะอันนี้คือหมวดที่หนึ่งผ่านไปแล้ว
อืม อืม
ต่อมาหมวดที่สองภาระหนี้สินกันดีกว่า
อืม
ภาระหนี้สินเมื่อกี้ถ้าเกิดเป็นของบุคคลเราเทียบกลับไปบุคคลสิบุคคลเราดูอะไรบ้าง
อืม
อันที่สูงดูหลักๆของบุคคลละกันคือความสามารถในการชำระหนี้
อืม ใช่
กับสัดส่วนหนี้ต่อสินทรัพย์เรา
อ่า
ถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆก็คือฉันมีทุกอย่างเลยนะสินทรัพย์ฉันทั้งหมดนะ
อ่า
หนี้ฉันควรไม่เกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ฉันทั้งหมด
เพราะถ้ามันถึงครึ่งหนึ่งเมื่อไหร่แสดงว่าอีกที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็คือของเรา
อืม
ถ้ามันเกินครึ่งแสดงว่าของเราน้อยกว่าของเจ้าหนี้ละ
ใช่
อ่า
กับอีกอันหนึ่งที่ชอบดูก็คือว่าวันนี้ฉันทำมาหาได้มา100 บาทเงินเดือน100 บาท
อืม
ฉันจะผ่อน ไม่เกิน40 บาทของรายได้สมมติว่าเงินเดือน100,000ไอ้อะไรที่ต้องผ่อนอ่ะก็คือห้ามเกิน40 บาทอันนี้คือแม็กซิมัมสุดแหละอันนี้บุคคล
อืม อืม
คราวนี้เรามาดูนิติบุคคลภาระ หนี้สินอันแรกที่จะดู DE ratio เอาภาษาไทยหน่อยดิ
DE ratio อัตราส่วนหนี้ต่อทุน
แต่เป็นหนี้รวมทั้งหมดต่อทุนทั้งหมด
รวมมีเจ้าหนี้การค้ามีเจ้าหนี้เป็นธนาคารมีเจ้าหนี้เป็นผู้ให้กู้ยืมต่างๆนับรวมหมดเลยเอามาหารด้วยจำนวนทุนแล้วก็กำไรสะสมด้วย
อืม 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 อ่า อ่าโอเค
ถูกไหม
อันนี้คือจริงๆแล้วอ่ะมันมีผลอะไรไหมสมมุติว่าบริษัทเราอาจจะมีหนี้เยอะๆก็ได้แต่ว่า operation เราดีสภาพคล่องดีกำไรดีแต่เผอิญว่าส่วนที่เป็นหนี้อ่ะเยอะกว่าส่วนที่เป็นเจ้าของอ่ะเยอะๆเลยมันจะมีผลกระทบอะไรปะ
อืม จริงๆถ้า เขาถ้าในทางการเงินมันก็จะเรียกว่าเป็นการ leverage เนาะหรือถ้าใช้ภาษาที่ง่ายขึ้นก็คือเหมือนเป็นการใช้อัตราทดละกันว่าเอ้ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินตัวเราเอง100%ถูกไหมในการทำธุรกิจ
อืม อืม
เรายืมเงินเจ้าหนี้บางอันมาก็ได้เพราะว่าเจ้าหนี้บางที่เขาอาจจะคิดดอกเบี้ยถูก
อืม
พอคิดดอกเบี้ยถูกมันก็คือต้นทุน
อืม
ทางการเงินมันถูกอาจจะถูกกว่าเงินปันผลที่เราอยากได้ด้วยซ้ำ
อืม อืม
หรือว่าถูกกว่าผลตอบแทนที่เราอยากได้เอ้ยมันก็ไม่เสียหายอะไรที่เราจะจ่ายดอกเบี้ยน้อยๆแบบนั้น ซึ่งการที่ DE ratio มันเยอะมันก็เหมือนกับเราใช้อัตราทดพวกนี้เยอะใช้ถ้าศัพท์ภาษาอังกฤษมันคือ
อืม
gearing อะเนาะ
อ่า
leverage ขึ้นไปมันก็ leverage ขึ้นไปเยอะซึ่งแน่นอนมันมาเพราะความเสี่ยง ความเสี่ยงคืออะไรก็คืออย่างที่รู้กันนะว่าเวลาเราเป็นเจ้าหนี้เนี่ย
อืม อืม
ดอกเบี้ยมันถูกบังคับว่าต้องจ่าย
อ่า
มันมีสัญญาการกู้ยืมชัดเจนว่า
เขาแล้วมีต้นทุนทางการเงินด้วย
แล้ว fix ด้วยถูกไหม
อ่าโอเค
fix ด้วยซึ่งถ้าเกิดหารายได้มาไม่ cover fix ตัวนี้ก็มีปัญหาละ
โอเค
ถูกไหมเพราะว่า มีหนี้มามีหนี้เยอะไม่ใช่ว่าดีเสมอไปมันมีข้อดีของมันในขณะเดียวกันมันก็มีข้อเสียเป็นดาบสองคมแล้วกัน อืม
อืมโอเคแต่มุมเรามีอีกมุมหนึ่งสมมติถ้าวันเนี้ยเราเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเราอะมีหนี้เยอะมากเลยอะ
อืม อืม
แต่เราสามารถควบคุมมันได้
อืม
ใช้คำนี้เราสามารถควบคุมได้ธุรกิจเรารันได้กำไรสามารถจ่ายดอกเบี้ยได้เราโอเคนะ
อืม อ่า
แต่ถ้าวันเนี้ยเราต้องไปลงทุนกับบริษัทที่หนี้เยอะอะ
อ่า อ่า
เราอาจจะคิด
ต้องระมัดระวังหน่อยว่าเอ้ยเราไปลงคำว่าลงทุนก็คือเราไปร่วมเป็นเจ้าของถูกไหม
ใช่เราเอาตังค์ไปใส่เป็นส่วนที่มันเป็น equity ส่วนที่เป็นเจ้าของซื้อหุ้นนั่นเอง
อ่า แต่ว่าไอ้สินทรัพย์เนี่ยดันเป็นของเจ้าหนี้มากกว่า
เยอะเกิน
อันนี้ก็ต้องระวัง
งั้นจริงๆสัดส่วนมันก็อาจจะเป็นแบบอย่างละครึ่งเหมือนกันเหมือนคล้ายๆบุคคลธรรมดาที่เมื่อกี้ซุงบอกว่าสินทรัพย์ทั้งหมดเนาะ100%เป็นหนี้สักประมาณ50อย่างเงี้ยก็โอเคไม่ควรเกิน50
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดเป็นบริษัทอะถ้าเอาจริงๆอะแบบสวยๆอะมันก็คือประมาณครึ่งหนึ่งเหมือนกันแต่เผอิญเราเทียบหนี้ต่อทุนมันก็เลยเป็น1.5เท่าประมาณนั้น
อืม อืม ก็อาจจะมากกว่าได้นิดนึง
อืม
โอเคเพราะว่าบางทีต้นทุนการกู้ยืมมันอาจจะถูกกว่า
อืม
อัตราเงินปันผลหรือว่าอัตราผลตอบแทนที่นักลงทุนต้องการก็ได้อะไรแบบนี้ถูกไหม
ใช่ อ่ะ
เพราะความเสี่ยงมันต่ำกว่าด้วย
อือหือโอเคกับอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อกี้เนาะถ้าเป็นบุคคลธรรมดาคือความสามารถในการผ่อนหนี้
อืม อืม
เราได้มา100บาทเราไม่ควรผ่อนเกิน40บาทอันนี้คือบุคคลธรรมดา
อืม อืม
บริษัทก็เหมือนกัน
อืม
อันนี้เรียกว่าอะไร interest coverage ratio
มันคืออะไร coverage
มันก็คือกำไร ที่ต่อดอกเบี้ยที่จ่าย
อ่า
ถ้าแบบพูดง่ายๆก็อารมณ์เดียวกันเลยกับเมื่อกี้ว่าความสามารถในการถ้าเป็นบุคคลคือความสามารถในการหาเงินแล้วฉันจ่าย
อืม
อีผ่อนอ่ะ
อืม
อย่าเกินเท่าไหร่อันนี้ก็เหมือนกันบอกว่าถ้ากำไรที่ฉันได้มาก็ไม่ควรที่จะไปจ่ายดอกเบี้ยทั้งหมด
อืม
อ่า
ซึ่งกำไรตัวนี้อาจจะไม่ใช่กำไรสุทธิด้วยเนาะอาจจะเป็นกำไรจากการดำเนินธุรกิจแหละ
ถูก
ก็มีรายได้มาเราอาจจะไม่ได้เอารายได้ไปชำระดอกเบี้ยก่อนเนาะเพราะมันมีค่าใช้จ่ายมีค่าแรงลูกน้องมีต้นทุนสินค้ามีนั่นนี่หักพวกนี้ก่อน
อืม อืม หักค่าเสื่อมด้วยเหรอหักค่าเสื่อมแล้วป่ะอันนี้
อ่า หักค่าเสื่อม
หักค่าเสื่อมแล้ว
รวมไปแล้วว่าเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจไปแล้วสุดท้ายเหลือเป็นกำไรก่อนดอกเบี้ยแล้วก็ภาษี
อืมโอเค
เหลือสองเจ้าหนี้หลักๆก็คือเจ้าหนี้จริงๆที่ให้ปล่อยกู้เรากับเจ้าหนี้สรรพากร <laughs> สองเจ้านั่นเอง
โอเค
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนภาระหนี้สินจริงๆก็ดูง่ายๆเนาะว่าสัดส่วนหนี้ในพอร์ตเราอ่ะมันเยอะเกินไปไหมกับความสามารถในการชำระดอกเบี้ย
อืม
ถ้าเกิดเป็นมุมบริษัทก็จะดูแบบนี้
อืม อืม
อ่ะมาตัวต่อมา เป็นความสามารถในการทำกำไร
อืม
ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาก็เลยอัตราส่วนในการออมและลงทุน
ก็คือรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วแหละมันมีค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดเลย
อืม
แล้วก็เหลือสุดท้ายเก็บออมเท่าไหร่แต่จริงๆมันก็ควรจะเก็บออมก่อนเนอะแต่ว่าในทางบริษัทเนี่ยเราคงคิดกำไรก่อนไม่ได้มันมีค่าใช้จ่ายรอก่อน
ถ้าเกิดกลับไปที่บุคคลเขาบอกอะไรนะ ออม 10%ของรายได้
อืม
เราคิดแบบนี้เหมือนกับบริษัทได้ป่ะว่าเราได้รายได้มาเท่าไหร่เงินได้สุทธิของเราของบริษัทเนี่ยควรจะต้องเป็น 10%เหมือนกันเราคิดแบบนี้ได้ไหม
ก็ได้นะมันก็เหมือนกับเรามองว่ามันเป็นกำไรสุทธิของบริษัทเนอะ
อ่า
ก็คือถ้าเกิดตัวเราเองเป็นกำไรสุทธิใช่ไหมเออว่าเหลือออมสัก10%ก็คือเหลือกำไรสุทธิเนี่ยแหละไปออมก็เหมือนบริษัทเหมือนกันกำไรสุทธิสัก10%เป็นเก็บสะสมเอาไว้เป็นกำไรสะสมก็มองแบบนี้ได้
แต่ความเป็นจริงไม่ค่อยถึง เออ อืม แต่จริงๆมันก็อาจจะแบบแต่ละธุรกิจไหมสมมติธุรกิจบางอันมัน
มันแตกต่างกันอยู่
ต้นทุนเยอะมากได้แบบสุดท้ายกำไรสุทธิเหลือแค่1%ก็ได้นะแต่เผอิญว่ายอดขายสักพันล้านเงี้ยก็โอเคไหม
อ่าใช่ อืม 1%ของพันล้านก็เยอะอยู่
เท่าไหร่ละร้อย
มันก็อาจจะเท่ากับ10%ของร้อย
เออ
อ่าอะไรแบบนี้
โอเค งั้นมีอะไรบ้างสำหรับความสามารถในการทำกำไร profitability อันแรกก็กำไรขั้นต้น gross profit margin อันนี้ก็ดูง่ายๆเลย
อืม
ก็คือกำไรขั้นต้นนั่นแหละค่ะด้วยรายได้รวม
อืม อืม
อ่า
คำว่ากำไรขั้นต้นเนี่ยมันไปหักอะไรบ้างจากอ่ะมีรายได้เข้ามาก่อน แล้วไอ้คำว่า
ต้นทุนไงต้นทุน
ต้นทุนอ๋อก็คือรายได้มาหักเอาต้นทุนสินค้าไอ้สิ่งที่ว่าคำว่าต้นทุนก็คือถ้าไม่จ่ายอันเนี้ยมันไม่มีสินค้าออกมาให้ขายนะแบบนี้ถูกไหม
อันเนี้ยอยาก discuss เลยสมมติว่าวันนี้เนาะซุงทำธุรกิจ
อืม
โรงงานละกัน
อืม
ซุงอ่ะผลิตของสักอย่างหนึ่งสมมติผลิตแก้วน้ำ
อืม
ซุงมีราคาขายได้100บาท
อืม
ขายได้100บาทเนี่ยเป็นค่าวัสดุพลาสติกของซุงเนี่ย
อืม
ทั้งหมด50บาท
อืม
อันนี้คือต้นทุนขั้นต้นเลยป่ะ
ใช่ก็คือเป็นมันก็จะเป็นเหมือนต้นทุนที่ออกมาเป็นตัวชิ้นงานด้วยเขาเรียกว่าต้นทุนวัตถุดิบ
อ่า อ้าวแล้วจริงๆอ่ะมันจะมีพวกค่าแรงคนงานในรายการผลิต
อ่า อืม
แล้วก็ค่าแบบอย่างเช่นโรงงานนี้ฉันสร้างมาอย่างเงี้ย
อืม
พวกเนี้ยมันคือเป็นกำไรขั้นต้นด้วยเอ้ยมันเป็นต้นทุนด้วยหรือเปล่า
ด้วยคือคำว่าต้นทุนมันก็จะมีทั้งต้นทุนวัตถุดิบ
อืม
material แล้วก็ต้นทุนการผลิต
ต้นทุนแรงงานอ๋อโอเค
production cost กับ Material cost
ซึ่งอันเนี้ยก็คือจะเอาไปหักเป็นอยู่ในต้นทุนแล้วเป็นกำไรขั้นต้น
เป็นต้นทุน อย่างที่บอกว่าเงินเนี่ยเราไม่จ่ายเนี่ยมันไม่มีของไปขาย
อ่าโอเค
ก็คืออยู่ในค่าของนั้นแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีคนมาช่วยฉันแพ็ค
มันก็ไม่มีของไปขายอยู่ดี
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่างานบริการนะต้นทุนขั้นต้นมันจะมีอะไร
ก็คือคนที่ต้องเป็นทำหน้าที่บริการนั่นแหละก็จะเป็นต้นทุนขั้นต้น
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นสมมติว่าซุงทำหน้าที่อ่ะเป็นบริษัทวางแผนการเงินนะคะ
อ่า
<laughs> เสร็จปุ๊บเนี่ยต้องมีคนที่คอยไปคุยกับลูกค้าดูแลลูกค้าเป็น advisor ดูแลลูกค้าแล้วซุงจ้างเป็นเงินเดือนอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
อันเนี้ยก็ถือเป็นต้นทุนขั้นต้นใช่ไหมเพราะว่าเขาคือคนที่อยู่ข้างหน้าเพื่อน
ขั้นต้นใช่ ใช่ถ้าไม่มีคนเนี้ยไปให้บริการลูกค้าลูกค้าก็ไม่สามารถรับบริการได้ลูกค้าก็จ่ายตังค์ไม่ได้
อืมโอเคถ้าอย่างนั้นก็
อ่า
กำไรขั้นต้นก็คือหาให้ได้นะว่าต้นทุนขั้นต้นอ่ะคืออะไร
ใช่มันต้องมาแตกยิบย่อย อันนี้ทางบัญชีเขาพอทราบอยู่แล้วมีเขาเรียกว่าหลักเกณฑ์วิธีการแล้วก็มาตรฐานในการบันทึกต้นทุนอยู่แล้ว
อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอีกอันหนึ่งเอาอันนี้เลยกันอัตรากำไรสุทธิ net profit margin อ้าวแล้วมันต่างยังไงกับกำไรขั้นต้น
เมื่อกี้เราหักต้นทุนไปละ
เออ
มันยังไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆ
ค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่น
ค่าใช้จ่ายในการขายไงบางทีเราผลิตเนี่ยของอยู่ที่โรงงานเนี่ยลูกค้าอยู่นู่นปทุมธานีอยู่นู่นเชียงใหม่
อ่า ค่าขนส่ง
เอาไปขาย
เนี่ยเหรอ
มันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการขายค่าใช้จ่ายในการขนส่งเราแบ่งส่วนแบ่งให้ทีมขายก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการขายด้วยค่าการตลาดถูกไหมในการทำ
โฆษณาอย่างนี้ป่ะอยู่ในนี้ไหม
โฆษณาเพื่อให้ลูกค้ารู้จักไง
อืม
กับสินค้าเราหรือบริการเรามันก็จะมีแล้วก็ต้นทุนอีกเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายละกันอีกอย่างหนึงก็คือค่าใช้จ่ายในการบริหาร ในการจัดการ
อ๋อโอเค
ว่าค่าแรงทีมอื่น
ค่าคนทำบัญชีอย่างงี้อ่า
ทีมอื่นๆที่เขาไม่ได้เป็นคนผลิตแต่ก็ต้องมีเขาอยู่เหมือนกัน
อ่า ต้อง support แก๊งแอดมิน
HR แอดมินอะไรแบบนี้
โอ้ชัดชัดชัดอ่า
บริหารหรือว่าค่าตัวเจ้าของกิจการนั่นแหละที่วันนี้เราพูดถึงอาจจะอยู่ในส่วนของผู้บริหารถูกไหมมันก็เป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารไม่ใช่ต้นทุน
โอเค แล้วดอกเบี้ยกับภาษีด้วยไหม
ด้วยเหมือนกันก็ต้องเอามาหักพวกนี้หักให้หมดก่อนจนสุดท้ายเหลือหักค่าใช้จ่ายออกหมดแล้วเจ้าหนี้กับเก็บดอกเบี้ยเก็บค่าภาษีไปครบละเนี่ยแหละเหลือกำไรสุทธิบรรทัดสุดท้ายเท่าไหร่นั่นแหละคือ
อืม
net profit margin ไปเมื่อไปเทียบกับรายได้ที่ได้มา
แสดงว่าเมื่อกี้สมมติถ้าเทียบกับบุคคลธรรมดาบอกว่าเออเราอยากออมสัก10%ของรายได้
อืม
10%อาจจะมา match กันกับ net profit margin ถูกไหม
ก็บอกว่าเป็น
หรือว่าเป็น gross profit margin
หลักการที่ใกล้เคียงกันเป็น net profit margin ได้เพราะว่า
อืม ก็อาจจะดีกว่า
ใช่เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องดูว่ามันค่าใช้จ่ายเนาะถ้าเป็นบุคคลธรรมดาภาษีก็เป็นค่าใช้จ่าย
ถูก
เราจ่ายดอกเบี้ยธนาคารบางทีเราไปกู้มาก็เป็นค่าใช้จ่าย
ถูก
กินข้าวเดินทางท่องเที่ยว
ก็ใช่
ก็ใช่เป็นค่าใช้จ่ายเพราะงั้นก็คือเงินที่เหลือเก็บออมเนี่ยก็อารมณ์
อ่าโอเค
ใช้ว่าเป็น concept เดียวกันกับ net profit margin ได้
โอเคถ้าอย่างนั้นก็ เราก็มองภาพเห็นทั้งสามด้านแล้วเนาะตั้งแต่สภาพคล่อง
อืม
หนี้สิน
อืม
แล้วก็การทำกำไรมีอะไรอีกไหมสำหรับเจ้าของกิจการที่เราจะต้องดูเพิ่มเติมสำหรับบริษัท
ก็
น่าจะ
จริงๆ
นอกจากมันจะเป็นพวก detail ใน operation ไหม
มันก็จะมีอย่างที่บอกไปเบื้องต้นว่าจริงๆ ratio มันมีเยอะมาก มันไม่ได้มีแค่สิ่งที่เราพูดไปนะวันนี้หรอก
อืม
มันก็จะมีเรื่องอื่นๆ อย่างเช่น วิธีการวัดว่าการดำเนินธุรกิจเนี่ยมีประสิทธิภาพมากพอหรือยัง
อืม
เราสามารถเอาสินทรัพย์เนี่ยมาสร้างรายได้ได้เยอะแค่ไหน
อืม
หรือว่าเราสามารถเปลี่ยนเขาเรียกว่าลูกหนี้การค้าให้เป็นรายได้ได้แค่ไหน เปลี่ยนเจ้าหนี้การค้าเป็นค่าใช้จ่ายอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็เรื่องของการหมุนเงิน เขาเรียกว่า cash cycle และวงจรเงินสด รับมาใช้เวลากี่วันจ่ายออกใช้เวลากี่วันสุดท้ายแล้วเงินสดอยู่กับเรากี่วัน อะไรแบบนี้ก็มี
อืม
ratio แบบนี้
ซุงชวนอย่างนี้ดีกว่าสมมติถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะแล้วเราเช็คpersonal finance ก็คือเช็คการเงินส่วนบุคคลดีเยี่ยม
อืม อืม
สามตัวพอ
อืม
เช็คกับบริษัทดีเยี่ยมสามตัว
อืม
แบบเนี้ยซุงว่ามันโอเคกับการที่จะแบบเราอยากจะไปต่อยอดทำอะไรต่อ
อืม
หรือว่าไปบริหารเงินเพื่อเป้าหมายอื่นๆต่อแต่สมมติถ้าเกิดว่าบุคคลดีแต่บริษัทไม่ดี
อืม อืม อืม
เราในมุมไอคิดว่าน่าจะให้คำแนะนำยังไงไหม
มันขึ้นอยู่กับว่าคำว่าบริษัทไม่ดีมันต้องดูมุมไหนเนาะเขาสภาพคล่องไม่ดีหรือเปล่า
อ่า
การกู้ยืมเยอะเกินไปหรือว่าเขาทำกำไรไม่ได้ก็ไปแก้ปัญหาตรงนั้นก่อนแหละคือ
อืม
detail มันก็ค่อนข้างยุบยับ
ละเอียด
ละเอียดแต่ว่า point หลักๆคือมองสามอันนี้ก่อนเพื่อหาได้ว่าเอ้ยที่บอกว่าบริษัทไม่ดีเนี่ยมันไม่ดีที่ตรงไหนเพราะว่าสามอันนี้มันเขาเรียกว่าเป็นวิธีการบริหารจัดการที่อาจจะค่อนข้างแตกต่างกัน
อืม
ไอ ถ้ามองเรื่องสภาพคล่องเนี่ยจริงๆถ้าพูดอีกแง่หนึ่งก็คือมันเหมือนเป็นการบริหาร หน้าตัก ของบริษัทนะว่าไอ้เจ้าหนี้กับเงินที่เรามีเนี่ยพอแค่ไหนแล้วก็การกู้ยืมก็ดูว่าเงินในบริษัทเนี่ยจะเป็นของเราหรือเป็นของเจ้าหนี้จะเป็นของเจ้าของเจ้าหนี้นะก็เป็นการบริหารแหล่งเงินทุน
อืม อืม
แล้วก็ไอ้เรื่องของสุดท้ายความสามารถในการทำอะไรก็เป็นการบริหาร operation หรือว่าการบริหารการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพไอ้พวกนี้มันจะเป็นองค์ประกอบที่อยู่รอบๆบริษัทอยู่แล้วก็เข้าไปวิเคราะห์เราทำ health check อยู่แล้วถูกไหมจากเมื่อกี้ที่เราวัดไปแล้วก็เอาสิ่งนี้ไปบริหารบริษัทก่อนเพื่อที่ว่าโอเคเพื่อที่จะทำให้ฟื้นฟูกับให้บริษัทเนี่ยกลับมาดีจากไม่ดีกลับมาดีในขณะที่เราเองก็ต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรดูแลด้านการเงินส่วนบุคคลให้มันยังคงดีอยู่ด้วยนะไม่ใช่กำลังทำให้บริษัทดีแต่ว่าต้องไป
อืม
sacrifice ต้องไปเสียสละให้เจ้าของกลับมาแย่เพื่อให้บริษัทดีอะไรแบบนี้
อืม อืม งั้นก็จริงๆก็สรุปประมาณนี้ง่ายๆก็คือเช็คสามด้านทั้งบุคคลทั้งบริษัท
อืม อืม
เสร็จแล้วก็เอามาทำบ่อยๆคำว่าบ่อยในที่นี้ก็อย่างน้อยปีละครั้งละกัน
อืม
แบบเนี่ยช่วงนี้เนาะเดี๋ยวจะปลายปีอะไรเงี้ยก็เป็นช่วง
อืม
timing ที่ดีเลยในการแบบมานั่งตรวจอะไรพวกนี้
อืม หรือบริษัทในที่ต้องเขาเรียกว่ามอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดก็อาจจะแบบเป็นรายไตรมาสก็ได้หรือถ้าต้องใกล้ชิดมากๆก็เป็นรายเดือนอะไรแบบนี้เนาะ
อืม อืม อืมโอเคงั้นก็วันนี้ก็
อืม
มีอะไรอยากเพิ่มเติมอีกไหม
น่าจะประมาณนี้ไหมเพราะว่าจริงๆเนี่ยอย่างที่อยากเน้นย้ำสำคัญเลยก็คือเวลาเราดูเรื่องของการตรวจสุขภาพการเงินให้กับเจ้าของกิจการเนี่ยนอกเหนือจาก สุขภาพการเงินของตัวเจ้าของเองแล้วกับเงินกระเป๋าส่วนตัวแล้วเนี่ยสุขภาพการเงินของบริษัทก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอย่างที่บอกไปนะสภาพคล่องภาระหนี้สินแล้วก็ความสามารถในการทำกำไรของตัวบริษัทเองเนี่ยมันก็ส่งผลกลับมาที่ตัวเจ้าของได้เหมือนกัน
อืม อืม
เพราะสุดท้ายแล้วเจ้าของก็คือต้องรออะไรรับเงินปันผล
อืม
ต้องรอรับรายได้จากกรรมการถ้าบริษัทไม่มีความสามารถในการทำกำไรบริษัทไปไม่รอดเอาเจ้าของรอดมันก็อาจจะไม่ยั่งยืนในระยะยาวหรือในขณะเดียวกันเอาบริษัทรอดแต่เจ้าของล่ะเป้าหมายเกษียณของเขาล่ะ
อืม อืม อืม
เป้าหมายส่งลูกไปเรียนต่อล่ะอะไรแบบนี้เนาะมันก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะแล้วก็ตัวเจ้าของเองก็อาจจะ suffer ได้ในการบริหารแบบนี้เพราะนั้นมันก็ต้องบริหารทั้งคู่ไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คอนเทนต์ที่ คิดว่าพูดกันไปเนี่ยประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงละในการที่แบบว่าจะให้ คนที่ได้ฟังเนี่ยมีโอกาสได้จะเอา ratio หรือว่าเอาความรู้ในการตรวจสุขภาพทางการเงินเนี้ยลองไปตรวจสุขภาพดูครับว่าถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของกิจการคนนึงเนี่ยคุณดูเรื่องการเงินของตัวเองดีแล้วของบริษัทล่ะ ในส่วนที่เป็นจริงๆต้องบอกว่าเจ้าของกิจการส่วนมากเนี่ย เขาเรียกว่าบริษัทเนี่ยแทบจะเป็นสินทรัพย์ก้อนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตละ
เกือบจะทั้งหมดเลยล่ะ
เกือบจะทั้งหมดเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องรีบ take care ดูแลตรวจสุขภาพมันให้ดีเช็คมันให้ดีว่าสภาพคล่อง
อืม
ภาระหนี้สินแล้วก็ความสามารถในการทำอะไรอย่างน้อย3ด้านเนี้ยโอเคหรือยังแล้วก็ถ้าของตัวเองดีแล้วก็ค่อยมั่นใจหน่อยนะครับว่าทั้งเจ้าของแล้วก็ตัวบริษัทเนี่ยน่าจะไปได้ดีทั้งคู่
หนี้สิน ได้เลยก็สร้างความสมดุลเนาะระหว่างตัวเองกับบริษัทให้ดีละกันโอเค
โอเค ได้ครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ยังไงก็ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับในหลายๆแพลตฟอร์มนะเพื่อที่ว่าถ้าเกิดว่ามีคอนเทนต์ใหม่ที่เรา on เนี่ยก็จะได้ติดตามกันได้อย่าง ใกล้ชิดแล้วก็ทันทีเลยนะครับก็วันนี้ขอบคุณสูงมากๆที่
ขอบคุณไอเช่นกัน
มาแชร์เรื่องเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพให้เจ้าของกิจการนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในเลเวลหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Up Wealth Up Level ทางการเงินไปด้วยกันกับสยาม Wealth Management